ชื่อแนนนะคะ ชนิสลานิติวรนันท์ค่ะ ตอนนี้เป็น Product Manager อยู่ Bitkub Online ค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยอะค่ะ คือเราได้ deliver outcome ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเป็น product กับ service product ในที่นี้ก็คือเชิง product ที่ว่าลูกค้าได้ใช้ product ที่ตอบโจทย์เขานะคะ ในที่นี้ก็คือ trade platform ของ Bitkub เนี่ยแหละค่ะ ก็คือคนที่อยากจะเทรดเนี่ยก็ได้เทรด แล้วก็ในอีกมุมนึงเนี่ยก็คือ service เนี่ยคือเรามีทีม customer support นะคะที่บริการลูกค้าเนี่ย 24 ชั่วโมง 7 วัน ส่วนหลักการทำงานของ Bitkub เนี่ยคือจริงๆ แล้วตอนนี้ค่ะ Bitkub เนี่ยเราทำงานกันแบบ Agile ด้วยตัวอุตสาหกรรมอะค่ะ แล้วก็ industry ของ Bitkub เนาะรวมไปถึงภาพรวมของตลาด ปัจจัยหลาย ๆ อย่างอะไรพวกนี้ค่ะ มันทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัวค่อนข้างที่จะเร็ว ส่วนตัวนะคะ Agile เนี่ยเป็น mindset หรือว่าเป็นวิธีคิดแนวความคิดก็ได้เหมือนกันในการทำงาน หรือว่าจริงๆ ใช้ส่วนตัวเนี่ย apply ใช้กับชีวิตประจำวันชีวิตจริงด้วยนะคะคอนเซ็ปต์มันคือเรื่องของการ execution กับ adaptation ก็คือลงมือทำเพื่อที่จะหาสูตรอะไรบางอย่าง ให้เรารู้ว่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นวิธีของเราที่เหมาะสมที่เราจะรับมือแล้วก็จัดการกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน situation ต่างๆ ในสถานการณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราอะได้บางอย่างที่ดีขึ้นถึงมันจะเล็กๆไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็น big impact อะค่ะ Agile เนี่ยเป็น umbrella ใหญ่ใช่ไหมคะ ซึ่งวิธี execution ก็จะมีหลากหลายแบบใช่ไหมคะ มี XP มี Scrum มี Kanban มีอื่นๆอีกอย่างเงี้ย การทำงานแบบ Scrum เนี่ยเราจะทำงานกันเป็น sprint 2 week เท่ากับ1 sprint เพราะฉะนั้นเวลาเรา plan งานอะค่ะใน Scrum เองเขาก็จะมี ceremony หลายอย่าง มี daily stand up sprint planning sprint grooming retrospective มา reflect กันอย่างเงี้ยค่ะ sprint demo ให้มีเวทีไปแสดงผลงานทำเสร็จแล้วได้ออกไป demo ให้คนอื่นได้ดูใช่ไหมคะ gathering feedback จาก stakeholder มา improve พอทำงานเป็น sprint เวลาเรา plan เนี่ยเราก็จะเริ่มมองเห็นเป้าหมายได้ชัดขึ้นสมมติงานมันชิ้นใหญ่มากเนี่ยค่ะเราก็ต้องเบรกงานเพื่อที่จะ plan เข้าไปในแต่ละ sprint sprint อย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยหรือว่าทีมเนี่ยมองเห็นภาพชัดว่าอ๋ออีก2 week เนี่ยอะไรมันจะ deliver ออกมา มันก็ต้องหาสูตร ไม่ใช่ว่าทุกองค์กรเอา Agile ไปใช้เนี่ยเราจะทำงานออกมาเร็วขึ้นนะคะแบบว่าสมมติวันนี้เราทำงาน 10 วัน เอา Agile ไปใช้ปุ๊บเนี่ยเหลือวันเดียวไม่ใช่เลยนะคะ Agile มันคือความคล่องตัวในการทำงานไม่ใช่ความเร็ว เวลาเราเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเราจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะได้แบบคล่องตัวมากแค่ไหนมากกว่า ความยากของ Agile ใช่ไหมคะ จริงๆ ส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องการบริหารจัดการคน รู้สึกว่า process เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เรียนรู้ไม่ได้เลย แล้วก็ค่อนข้างไม่เหมือนกันด้วยเนี่ยคือ mindset คือวิธีการคิดของผู้คน เพราะฉะนั้นนะคะคือ วันนี้เราก็ต้องกลับมาถามตัวเองแล้วแหละว่าแบบเราเนี่ยเข้าใจทีม เข้าใจผู้คนของเราเนี่ยมากแค่ไหน อันนี้คือโจทย์ใหญ่ หลักการเนี้ยค่ะจริงๆ ตรงกับ core value ข้อหนึ่งของ Bitkub เหมือนกันก็คือเราตอนนี้เราพยายาม empathize เนาะที่นี่ค่อนข้างเรียกว่าเป็น open space เราก็จะพยายามคุยเนาะสอบถามกัน feedback กันบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะให้มันเกิด incremental improve ขึ้นมา การที่เรา drive Agile ที่ Bitkub อะค่ะก็เลยอาจจะเป็นไม่ใช่แค่ในมุมของการปลูกฝังในเชิงแนวคิดอย่างเดียว part ที่เป็น execution นะคะเรื่องของ process อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องลงรายละเอียดแล้วก็ต้องชัดด้วย ซึ่งตอนนี้ค่ะ Bitkub เองเนี่ยเราพยายาม drive สิ่งที่เรียกว่า Agile รูปตัว T อยู่คอนเซปต์มันคือ1เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยต้องเห็นตัว T ที่เป็นตัว T เดียวกันก่อน ไม่ว่าคุณจะมองจากองศาไหนเนี่ยสองเนี่ยคือเวลาเราแบ่งฟังก์ชันหรือหน้าที่ในการทำงานเนี่ยค่ะคนกลุ่มแรกเนี่ยอาจจะเป็นดูแลเรื่องของหัวตัว T เนาะเราดู high level ดูด้านบริหารจัดการอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มคนที่2เนี่ยดูเป็นแกนของตัว T เน้น execution deep dive เน้น operation สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องทำให้คน 2 กลุ่มเนี่ยค่ะต่อกันให้ติดให้ได้ เพื่อที่จะประกอบร่างกันแล้วเป็นตัว T ที่สมบูรณ์ การไรลักษณะเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ทีมแล้วก็องค์กรเนี่ยเกิด collaboration นะคะ visibility communication ที่ดี เกิด alignment ที่ดีใช่ไหมคะ มันก็ส่งผลให้ในการทำงานเนี่ยคล่องตัวมากขึ้น ลด dependency แล้วก็ได้คุยกันมากขึ้นด้วย Agile เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น community ที่ค่อนข้างสากล global ไม่ว่าจะไปประเทศไหนอะแนนคิดว่าจะมี Agile Community อยู่เสมอนะคะ จริงๆ Bitkub ก็เพิ่งมีงานไปนะคะ ในปีนี้เราเป็น host ให้ Agile Thailand นะคะ ปี 2022 เนอะคอนเซปต์ในงานเนี่ยหัวข้อน่าสนใจมาก ๆ นะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่อง Agile ในชีวิตจริงธีมก็จะคล้ายๆกับเป็น therapy บำบัด มีผู้คนจากหลากหลายสายงานอาชีพใช่ไหมคะ หลายวงการ ทั้งผู้เชี่ยวชาญ คนทำงาน working team นะคะ influencer ก็มีนะคะ มี knowledge sharing หลาย ๆ อย่างเนาะ ประสบการณ์ตรงเลย ในชีวิตจริงเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง แล้วมี fail บ้างไหม มี success บ้างไหม เรา adapt ยังไง ก็เรียกว่าเป็น open space ที่ได้เอาคำที่ดี ๆ กลับมาเยอะเลยค่ะ Agile ในชีวิตจริงอะค่ะไม่ได้มีในตำราเล่มไหนเลย เราน่าจะต้องเป็นคนเขียนตำราขึ้นมาเองนะคะ เราต้องกลับมาถามองค์กรเลยคือหมายถึงว่าเราลองศึกษาดูว่า องค์กรเราเหมาะสมกับวิธีการหรือ process แบบไหน หรือแนวคิดแบบไหน จริงๆ Agile อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกองค์กรก็ได้เนาะบางองค์กรอาจจะเหมาะกับ Waterfall ก็ได้ค่ะ บาง section หรือบางทีมอาจจะเหมาะกับ Agile หรือไม่เหมาะก็ได้เหมือนกัน เราก็ experiment มาหลายหลายรูปแบบเหมือนกันเนาะ บาง process ก็ fail นะคะ บาง process ก็ success สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าเรายอมรับแล้วก็พร้อมที่จะปรับกันได้หรือเปล่า key สำคัญมีแค่นี้เลย Bitkub เนี่ยเป็นบริษัทที่มี environment มีพื้นที่ทางโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าตอนนี้เรากำลังมองหาพื้นที่ที่แบบเราอยากจะ initiate อะไร ใหม่ๆ หรือสร้างอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้โอกาสเนี่ยรวมไปถึง challenge หลาย ๆ อย่าง Bitkub น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ Bitkub เองเนี่ยเรามีเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะชัดมาก เป็นบริษัทที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเป็นlong lasting company อย่างเงี้ยค่ะ เราจะทิ้ง infrastructure เนี่ยไว้ให้กับลูกหลาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้มีคนเดินเข้ามาถามเลยว่าเข้ามาที่ Bitkub จะเจออะไรแนนอาจจะตอบไปว่าถ้าเข้ามาวันนี้คุณก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป